สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชิมเกาเหลา เครื่องในหมู สูตร ตรังครับสูตรตรัง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ขายมาแล้ว 20 ปี แต่ยังไม่รวยที
เพื่อคน คนตามมาอยู่นะสิเลย
อันน้าไป
เออไปจอ มาเลยมาเลยคนตามมา
อ๋อไม่ใช่อะไรนะสูตรนี้ 20 ปีใช่ไหมอ๋อ
สูตรนี้ได้แต่ว่าคนตามมัน
ไม่มันต้องผันนี้เลยคลิปมันจะได้มีบันเทิงครับ
คนตามมันก็เอา
อันนี้เป็นทั้งพ่อค้า แล้วก็เจ้าของร้านนะครับอนุเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟยันคนล้างห้องน้ำครับ <laughs> แฟนเจ้าของร้านครับ
จ้าง
ไม่เกิน 10 โมงจะหมดแล้วครับนี่ น้ำหมดไปครึ่งหม้อแล้ว
นั่นเลยจ้างเพื่อนเพื่อนออกหมด
อยากกินเกาเหลาเจ้าจ้าแวะมาได้นะครับ ขายจันทร์จะหยุด วันพระกับวันพุธนะครับ
จริงเหรอนี่
วันพระไม่หยุดแล้ว <laughs> อาจจะหยุดทุกวันพุธนะครับ ของเดือนของอาทิตย์
รู้แต่วันพุธแต่ว่าเราไม่มีวันพระนะ
นกกันนี่ไปดังอ่ะยูทูบเบอร์
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจ้างคน
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เครื่องในส่วนมากจะเป็นเครื่องในหมูนะครับ เครื่องในหมู หมูสับ แล้วก็ จะมี ใบ เขาเรียกใบอะไรนะ จิงจูฉ่ายจากประเทศจีน แต่ปลูกอยู่ที่ เชียงใหม่
แก้เลือดแก้เลือดบำรุงเลือดบำรุงเลือด
บำรุงเลือดครับบำรุงเลือด
พี่ให้ไปแล้ว50
จิงจูฉ่ายบำรุงเลือด
ให้ไปแล้วตอนแรก ให้ไปแล้วค่ะ ให้มาที่ไป
โอเคนะครับ
ซึ่งมาเปิดไปนี้ซึ่ง
ขอบคุณครับ กดไลค์กด subscribe ได้นะครับ ฝากด้วยครับ